ซ้อก็มานะคะ วันนี้ เราจะกำลังจะไหว้เวที กำลังจะเดินนำทีมโดยคุณแม่แตนคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ
สาธุ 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 คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ในสากลพิภพนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ถึง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ปู่ตาอาฮักษ์หลักบ้านหลักเมือง องค์พ่อ องค์ท้าวมหาพรหม องค์พระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จ พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าปู่บือบ้านหลักบ้านหลักเมือง
ลมเวอร์มากเลย
จังหวัดมหาสารคาม หลักบ้านโนนสะแบง พร้อมทั้งหลวงปู่ที่ลูกได้กราบได้ไหว้ได้สักการะบูชา องค์พ่อหลวงพ่อพระแก้วมรกต องค์หลวงพ่อพระพุทธสีหิงค์ พระพุทธชินราช หลวงพ่อพระสุข หลวงพ่อพระเสริม หลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง หลวงพ่อพระเจ้าองค์เตอ หลวงพ่อพระเหลาเทพนิมิตร หลวงพ่อพระพุทธประดิษฐ์บ้านโพน หลวงพ่อพระพุทธมหาจักรแก่นนครจังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อองค์พระธาตุพนม องค์พระธาตุนาดูน หลวงปู่ศรี หลวงปู่ขาว หลวงปู่ฝั้น พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่แก้ว หลวงปู่แหวน หลวงตามหาบัว หลวงปู่บุญทัน บารมีของหลวงพ่อเจริญ ผู้เป็นค่ายอ้อค่ายธรรมให้กับลูกกับหลาน ในมื้อนี้วันนี้ลูกหลานได้ถือเป็นฤกษ์งามยามดี เฮ็ดพิธีไหว้สักการะเวที ก่อนลูกหลานสิได้ขึ้นซ้อม ขึ้นใช้ ขึ้นได้เพิ่งพาอาศัยในมื้อนี้วันนี้ ขอสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออำนาจมหาอำนาจของเทพเทวาทั้งหลาย โปรดจงมาดลบันดาลให้การประกอบพิธี เกิดความเป็นมงคลสิริมงคลแก่ลูกแก่หลาน ลูกหลานขอน้อมถวาย บายศรีหมากพลูบุหรี่ พร้อมทั้งน้ำแดง น้ำชา น้ำขาว นม เนย ผลไม้ที่เป็นมงคลทั้งเก้าอย่าง พร้อมทั้งของหวาน ขนมหวานที่เป็นมงคลทั้งเก้าอย่าง ขันห้า ขันแปด มากราบมาไหว้ มาสักการะบูชาเจ้าเวที ขอให้เจ้าเวทีพร้อมทั้งอุปกรณ์การแสดงแสงสีเสียงกับลูกกับหลาน ได้อโหสิกรรมให้กับลูกกับหลาน หากหม่องใดได้ล่วงเกินหรือประพฤติผิด ด้วยเจตนาหรือบ่เจตนา ด้วยตั้งใจหรือบ่ได้ตั้งใจ ก็อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมแก่ลูกแก่หลาน ในมื้อนี้วันนี้ลูกหลานขอน้อมสักการะบูชาเจ้าเวทีพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความโชคดีมีชัย การซ้อมให้ราบรื่น ทุกคนที่ขึ้นบนเวทีให้สง่าผ่าเผย มีสติปัญญาจดจำวิชาการเรียนการสอน ถ่ายทอดการแสดงได้ เป็นอย่างดี การซ้อมให้ราบรื่นทันเวลา การแสดงในลำดับต่อไป เวลาไปออกงานหาอยู่หากินแล้ว ให้เด่นเป็นสง่า มีชื่อมีเสียง ฮุ่งเฮียงเหลียงเหลี่ยม สดใสสวยงาม มีการมีงานเป็นที่ประทับจิตประทับใจแก่ผู้เบิ่งผู้เห็น ไผได้ยินชื่อยินเสียงแล้ว ให้กินบ่ได้อยู่บ่เป็น ให้อยากมา